สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มาพอกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะเป็นคลิปที่สองทางช่องมาดามคำนวณสอง วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสามเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อ่ะวางแนวทางของลาวสตาร์ไปแล้วเนาะเข้าไปติดตามชมเด้อผู้ใดเป็นแฟนคลับลาวสตาร์ของดารามาดามสองงวดติดค่ะ สองงวดติด แล้วก็เลขวิ่งเลขแดน มากันละโหดละหุยลาวสตาร์เขาดีเลขวิ่งพ่อแม่พี่น้อง เลขรูดเนาะเอามื้อนี้ไผสิไปกับเลขมีที่มา รูดสี่หน่อยของเพิ่นแตกสามตัวเมื่อวานไปรอบพิเศษสามตัวโต๊ดสองตัว บน ผู้ใดเปลี่ยนแฟนครับจับตามองแล้วก็เลขเด่นประจำวัน เลขเด่นก็ได้ไปแต่หนึ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่า สองไอ้สามกับไปอยู่ แต่ว่าไปเข้าน้อยมากเลยเมื่อวานนี่ เป็นวันเป็นครั้งที่สองที่ทำเนาะครั้งแรกเขาไปคักแน่พ่อแม่พี่น้อง ครั้งแรกที่เขาเดินเดินดีสุดๆแต่ว่ามื้อนี้มาจับตามองมื้อนี้สิเป็นจังใดอีกเนาะอ่ะชอบอันใดไปอันนั้น ชอบ อันของการจับคู่กับไปจับคู่พ่อแม่พี่น้อง ชอบแบบสายวิ่งสายรูดเม็ดเดียวหางเดียวกับจัดไปอ่ะผู้ใดที่ตามของเลขมีที่มาตามต่อตามติดบาทนี่ เพราะว่าของเพิ่นถือว่าเดินดีเดินดีแตกสามตัว หายากอยู่หายากสามตัวพ่อแม่พี่น้อง เอาถ้าใครจะตามเลขมีที่มาเตรียมตัวแคปหน้าจอเลขมีที่มาให้มารูด สี่หน่อยถึงห้าหน่อยสองกับสี่สองตัวสี่หางสองหกสองเจ็ด สี่หกสี่เจ็ด เบิ้ลก็จะเป็นสองสองสี่สี่สามตัวสามหาง สองสี่หกสองสี่เจ็ดสองสองสี่สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ สองเจ็ดสี่เจ็ดสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว สองสี่เจ็ดแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เลขมีที่มาแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มา ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเป็นของเลขลับนางฟ้า ผู้ใดที่ตามเลขลับนางฟ้าเตรียมตัวแคปหน้าจอเพื่อนพี่น้องของเพื่อนข่าวสองรอบแล้วค่ะเมื่อวานเนาะไปรอบกาชาดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็ต่อด้วยรอบ ปิดท้ายด้วยรอบ วี ไอ พี ศูนย์สามสามศูนย์วันนี้วันใหม่ไปใหม่ตามต่อตามติด ใครเป็นแฟนคลับของลับนางฟ้า ลับนางฟ้าให้มารูด สี่หน่วยถึงห้าหน่วยห้ากับเจ็ดสองตัวสี่หาง ห้าหกห้าเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดแปด เบิ้ลก็จะเป็นห้าห้าเจ็ดเจ็ดสามตัวสามหาง ห้าเจ็ดหกห้าเจ็ดแปดห้าเจ็ดห้าโอ้ห้าห้าเจ็ดเนาะสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่เจ็ดหก เจ็ดแปดสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวห้าเจ็ดหกแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของใคร ไปต่อเป็นของเซียนหนุ่มเนาะของเซียนหนุ่มอากาศประบุญขอบคุณรับนางฟ้าด้วยที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาวางทางส่องกราบขอบพระคุณหลายๆ ไปต่อเป็นของเซียนหนุ่มเข้าไปรอบ วี ไอ พี คือกัน ไปแปดสามสามแปดพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ไปไม่ตามต่อตามติดเซียนหนุ่มให้มารูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วย แปดกับศูนย์สองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมีแปดศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สองเบิ้ลก็จะเป็นแปดแปดศูนย์ศูนย์ สามตัวสามหาง แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์สองแปดแปดศูนย์ สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่แปดศูนย์ศูนย์สองสามตัวเน้นไปสามหางเออสองหางแปดศูนย์สองแปดแปดศูนย์เด้อค่ะเด้ออ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็น ของดารามาดามของดารามาดามก็ได้ไปอยู่พ่อแม่พี่น้อง ไปรอบหนึ่งเนาะไปรอบ พิเศษเข้าตัวเข้า เข้าตัวที่อันบอกเนาะเพราะว่ามาดามให้เน้นพิเศษเด้อของดารามาดาม บางครั้งก็บอกบางครั้งก็บ่ได้บอกพ่อแม่พี่น้อง ให้รอบพิเศษมื้อนี้ไปไม่ตามติดเข้าไปที่ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เข้าตัวกลับมื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับดารามาดามไปต่อ มาดามให้วันนี้รูด สี่หน่วยถึงห้าหน่วย เก้ากับหนึ่งสองตัวสี่หาง เก้าหกเก้าเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเบิ้ลก็จะเป็นเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสามตัวสามหางเก้าหนึ่ง หกเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ หนึ่งรูดที่หนึ่งเน้นไปที่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวเก้าหนึ่งหกแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของ เอาล็อกกี้พารวยบ่ไปติว่ามันไปแทบทุกคนอยู่บ่ไปบ่เมื่อวาน มื้อนี้ไปใหม่พ่อแม่พี่น้องล็อกกี้พารวยไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่แสดงว่ารุดหลายคนอยู่ตัวนี้ ล็อกกี้พารวยคนสวยใจดีให้มาห้ากับเจ็ดตัววิ่งตัวรูด ของสี่ห้าหน่วยเนาะสี่หน่วยสี่หน่วย สองตัวสี่หางห้าสามห้าสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่เบิ้ลก็จะเป็นห้าห้าเจ็ดเจ็ด สามตัวสามหางห้าเจ็ดสามห้าเจ็ดสี่ห้าห้าเจ็ดสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่เจ็ดรูดที่เจ็ดเน้นไปที่เจ็ดสามเจ็ดสี่สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว ห้าเจ็ดสามแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซ่องสุวรรณของซ่องสุวรรณกับบ่ไปตัวนี้ มื้อนี้ไปใหม่ตามใหม่พ่อแม่พี่น้อง วันนี้ไปใหม่ตามต่อซองสุวรรณจะให้ตัวไหนจะเขาจะปังอีกบ่ ซองสุวรรณให้มารูด สี่หน่วยถึงห้าหน่วยสะไอแปดกับศูนย์สองตัวสี่หาง แปดหกแปดเจ็ด ศูนย์หกศูนย์เจ็ดเบิ้ลก็จะเป็นแปดแปดศูนย์ศูนย์สามตัวสามหาง แปดศูนย์หกแปดศูนย์เจ็ดแปดแปดศูนย์สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่แปดหกศูนย์หกสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว แปดศูนย์หกแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณแล้วไปต่อ เป็นของชอเชษชัยของชอเชษชัยก็กราบขอโทษขออภัยแฟนคลับเพิ่นเนาะบ่ไปบ่ผ่านพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ วันนี้วันใหม่ตามตัวตามติด ผู้ใดเป็นแฟนคลับเพิ่นเอาอย่าละสายตาเผื่อจะเข้าจะปังขอโทษขออภัยมื้อวานบ่ไปเนาะ มื้อนี้ไปใหม่ ต่อแช่ชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อให้มารูด สี่หน่วยถึงห้าหน่วยเจ็ดกับเก้าสองตัวสี่หางเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเบิ้ลจะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเก้า สามตัวสามหางเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ เก้ารูดที่เก้าเน้นไปที่เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง สามตัวเน้นสองหางเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่ง อ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็น เป็นของแมวน้อยนำโชคกะว่าแม่นบ่เข้าเด้พ่อแม่พี่น้องคันเฮ็ดผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่าหาลางเทื่อเบิ่งบ่ทั่วถึง อันว่าแต่ของเพิ่นบ่เข้า ของเพิ่นก็เข้าจังซี่บ่ได้ผิดแต่ของเพิ่นดอกผิดของเจ้าของก็ผิดคือเก่า เอฟ ซี จนได้ว่า บ่ผิดแต่ของเพิ่นเด้ของเจ้าของก็ยังผิดอยู่บ่มาดามว่าซั่นแม่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้เรียกสั้นวัดนาเลยผิดคือเก่า มื้อนี้ไปใหม่ตามต่อของแมวน้อย นำโชคให้มาของอย่าลืมว่า อย่าลืมว่าแมวน้อยนำโชคของเพิ่นเข้ารัฐบาลลาวแตกบนรางเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเข้าไปติดตามชมได้ทางช่องมาดามคำนวณชาแนลเนาะของแมวน้อยนำโชคลาวพัฒนาแตกบนล่างนะคะ แตกบนล่างอ่าผู้ใดสิไปฮานอยนำเพิ่นมื้อนี้ตามตัวฮานอยของแมวน้อยนำโชคให้มาสองกับห้าตัววิ่งตัวรูดสองตัวสี่หางสองหนึ่ง สองศูนย์ห้าสองห้าหกตัวกันจะเป็นสองสี่และก็ห้าห้าสามตัวสองหางสี่ห้าสองสี่ห้าหกสองตัวเน้นไปสามหางเน้นไปที่ห้าเอสองหนึ่งแล้วก็สองศูนย์แล้วก็ห้าสองสามตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้องมีสองหางสี่ห้าสองแล้วก็สี่ห้าหกเนาะไปต่อบาทนี้เป็นของ เป็นของเลขเด็ดเนาะค่ะเนาะวันที่สองบ่ผ่านจับคู่ แต่วันแรกแตกสองรอบพ่อแม่พี่น้องพูดนะครั้งแรกแตกไปสองรอบติดต่อกันเลยรอบพิเศษแล้วก็รอบปกติเนาะแล้วเมื่อวานเพิ่งเฮ็ดได้สองมื้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ว่าสิเป็นจังใดเอาตามใหม่มื้อนี้คือได้หลายหางแต่มาดามบ่รู้พ่อแม่พี่น้องได้ตัวเด่นมันหลาย <laughs> ตัวรองเดี๋ยวบ่แม่นตัวเด่นอ้าวลองเบิ่งจัดสอบไปจัดขัดก็ผ่าน เลขเด่นรูดสี่หน่อย ให้มาวันนี้เด่นสุดๆห้ากับเจ็ดตัวรองมีสองมีแปดมีเก้าจับคู่ก็จะเป็นห้าสองห้าแปดห้าเก้าเจ็ดสองเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแคปหน้าจอถ้าใครจะตามเลขเด่นประจำวันบ่แม่นเลขเด่นประจำวันเนี่ยเว้าไปได้ก็ลงซะแล้วก็ซ้ำประจำวันละพ่อแม่พี่น้องไปทุกวันเนาะอ้าวรูดสี่หน่อยเนาะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปต่อไปจะเป็นของเล่าสามัคคีของช่องสุวรรณแตกสามตัวรอติดตามชมพ่อแม่พี่น้องลาวสามัคคีคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะฮานอย